รสชาติความรักชน
เดี๋ยวคนดู MV จำไม่ได้นะครับ เพราะ MV ใส่แว่นไว้ อะไรคนร้องเพลงใหม่ได้นะวันนี้ขอมาเช็คเพลงเก่าเพลงนึง เย้ จากคนสองคนจากใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไป มันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างกันด้วยมารู้ใจไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทาง ก็อาจมีบ้างที่ทำใครเสียใจก็อยากจะขอโทษทีวันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรมากเกินไปหรือไม่เธออย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติความรักคนไหนที่ไม่เคยรักก็ไม่เข้าใจ อาจจะหวานจะคมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว Yeah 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 เสียงไปไหนเสียงไปไหนเสียงไปไหน กันนิดหน่อยก็พอเข้าใจแต่อย่าให้มันมากไปจะเป็นเรื่องใหญ่เส้นทางความรักยังไกล ดีได้ไหมยังไงก็รักเธอก็อยากจะขอโทษทีวันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรให้มากเกินไปหรือไม่เธออย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักก็ไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักมันข้างหน้าอย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว Yeah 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 วันนี้ใครหน่วยก้านดีนะฮะ เดี๋ยวขอสุข ใครร้องไม่ได้นี่มีโกรธกันอ่ะอยากจะขอโทษทีวันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรให้มากเกินไปหรือไม่เธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักก็ไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะ จะ อดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า ไม่นานก็ลงตัว ไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์หรือสุขใจแต่ทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักมันเป็นเพียงความใจธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว โอ้
จากต้น Vonthongchai นั่นเองครับผม
ทีมงานเช็คไมค์หน่อยไมค์ไม่ดังเลยตะกี้
เมื่อกี้รสชาติแห่งความรักแต่ข้างล่างขมขื่นด้วย เราเลยเฮ้ยจะมาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่ตกใจ
ร้องได้แล้ว
ร้องได้ร้องได้นะ
ร้องได้ ร้องได้กันทุกคนเลยนะแต่เพลงเขาน่ารักจริงน่ารักวะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ โอเคนะก็ถือว่าสนุกสนานกันเลยนะครับผม
ครับ
สถานดีครับ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับยังไงวันนี้พี่ต้นอุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนกันถ้ามีโอกาสมีซิงเกิลใหม่ๆหรืออัลบั้มเต็มเนี่ยต้องแวะมาแน่นอนนะพี่
ยินดีเลยยินดีเลย
อ่ะ งั้นเดี๋ยวให้ฝากผลงานให้เพื่อนชาว BangRoom นะครับพี่
นะครับก็เพลงที่จบไปนะครับก็รสชาติความรักนั่นเองนะครับยังไงก็ติดชาร์ตระดับประเทศนะฮะ
ครับ ชาติแห่งชาติครับผม
ชาร์ตแห่งชาติไปนานๆนะครับแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย
ครับ
ผู้ร้ายตัวปลอมนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับชาว BangRoom ทุกคนนะฮะ
ครับผมนะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับต้น Vonthongchai ขอบคุณแฟนคลับด้วยครับ
นี่มีแต่แฟนคลับหน้าตาดีทุกคนเลยอ่ะวันนี้
นะฮะแต่ตอนนี้สติลรออยู่แล้วสำหรับฉันกำลังจะตายเชิญเลยครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
ความรักแม้ที่ไม่ได้รักไม่เข้าใจ
เฮ้ย
จะทุกข์หรือสุขใจ
แฟนคลับคะเดี๋ยวถ่ายรูปด้านนอกนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับต้น
บ๊ายบายขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ